Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับ สบายดี
สบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับการ reaction ของมาดามดำและกับพญาแอสคาราบาวจ้ะพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยจ้ะบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้เฮาสิกลับมากับผลงานเพลงถ้าเจ้าได้ข่อยนะคะ ถ้าเจ้าได้ข่อย by หิน หินก็คือหินนะคะ คือน้องหินเนาะค่ะเนาะ <laughs> หินก็คือหิน เออหั่นละคันอ่านผิดอ่านถูกภาษา Laos กราบขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าเจ้าได้ข่อย it mean if you get me or if you have me, something like that. ถ้าเจ้าได้ข่อย
Okay.
If you
If you, yeah. Okay. Well, we'll find out more once you watch it.
<laughs>
It's better that way.
Are you ready?
Produced by TA J.
เออน้องตาที่ AJ ของเฮาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ด beat เฮ็ดหยังให้ เนาะค่ะเนาะ
Right, I'm ready.
โอเค ไปฟังกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าคือดังแท้ <laughs>
ฟังเด้อละอีนางขี้ดื้อฟังแล้วให้เจ้าจื้อข้อยชื่อว่าหินคันว่าเจ้าได้ข้อยถือว่าเจ้าโชคดีบ่แม่น น้อยข้อยจะเลี้ยงเจ้าให้สบายให้เจ้าเวียกง่าย
Look where is... What is that? Is that a bag or...
Slippers.
บ่ให้จับบ่ให้บายไปเซาเวียกแลงข้อยจะเฮ็ดคนเดียวบ่ให้ของเกี่ยวกับเจ้า จะนึ่งข้าวเป่าไฟเก็บเป็ดแก่ไก่ล้างถ้วยล้างจานเวียกงานทุกด้านเจ้าถ้าบ่ได้แตะให้เจ้านอนอยู่เฮียน จะหาเงินหาคำให้ใส่เสียใจค่อยลดค่อยฮักเจ้าโคตรแท้ดูแลฮักษา จะเข้าหาปลามาให้กิน เจ้าอย่าไปลิ้นค่อยกะสิตามใจขอแต่ได้เจ้ามา เป็นพันละยาเฮ้เฮ้
<laughs>
ถ้าว่าเจ้าได้ ค่อยถือว่าเจ้ามีบุญวาสนา
That one is so funny.
เป็นบุญตาที่สะพันนำพามาเจอกับ ข้อย
Look at the way that one's dancing in the background.
บ่น้อยมันก็คือสิบ่เสียมาเป็นเมียแล้วเจ้าหูข้อยจะพาเจ้าไปหาอีแม่
เออ
แม่ข้อยเราเป็นคนใจดี มีน้ำใจฮักลูกสะใภ้เอาใจใส่เบิ่งแยงอย่างดี
What's that in his hand?
ให้เจ้าได้อยู่ดีกิน
ไม่รู้
Look like a
flower หรือเปล่า
ดีอันใดบ่มีก็ส่งมาให้อย่างไวบ่มีสา
ring box or a flower or something like that.
ຂ້ອຍເປັນຄົນດີ ຢາກະບໍ່ສູບ ຫາແຕ່ຈູບເຈົ້າຄົນ ດຽວ
ຂ້ອຍເປັນຄົນດີ ຢາກໍບໍ່ສູບ
ໝົດໂລກນີ້ກໍມີແຕ່ຂ້ອຍຄົນນີ້ ທີ່ດີກວ່າໝູ່ ຂ້ອຍ ດີ ກວ່າໃຜໃນ
Speaker หรือเปล่า
I have no idea what he's got in his hand.
ໂລກ ໃບ ນີ້ ແບບທີ່ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍເຈີ ບໍ່ເຄີຍມີມາກ່ອນ ເฮ้เฮ้
That dude with his slipper.
ເฮ้ ເฮ้ ຟັງເດີລະອີນາງຂີ້ດື້ ຟັງແລ້ວໃຫ້ເຈົ້າຈື່ ຂ້ອຍຊື່ວ່າຫີນ ຄັນວ່າເຈົ້າໄດ້ຂ້ອຍ ຖືວ່າເຈົ້າໂຊກດີ ບໍ່ແມ່ນນ້ອຍ ຂ້ອຍຈະລ້ຽງເຈົ້າໃຫ້ສະບາຍ ຮັກເຈົ້າແບບນາຍ ບໍ່ໃຫ້ຈັບ ບໍ່ໃຫ້ບາຍ ໄປເຊົາວຽກແລງ ຂ້ອຍຈະເຮັດຄົນດຽວ
เฮ็ดเวียกให้บ่ให้จับบ่ให้บาย
ບໍ່ໃຫ້ ຂ້ອງກ່ຽວ ກັບເຈົ້າ ຈະໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟ ກະເປັດແກ່ ໄກ່ລ້າງ ຖ້ວຍ ລ້າງຈານ
จะนึ่งข้าวเป่าไฟเจียเป็ดเจียไก่ล้างถ้วยล้างจาน
ວຽກງານ ທຸກ ດ້ານ ເຈົ້າຖ້າບໍ່ໄດ້ແຕະ ໃຫ້ເຈົ້ານອນຢູ່ເຮືອນ ຈະຫາເງິນຫາຄຳໃຫ້ໃຊ້ ເສຍໃຈຂ້ອຍລົດ ຂ້ອຍຮັກເຈົ້າໂຄດແທ້ ດູແລ
อะไร in his hand วะ
ຮັກສາ ຈະເຂົ້າຫາປາມາ ໃຫ້ກິນ ເຈົ້າຈະໄປ
Flower?
I don't know.
ຫຼິ້ນ ຂ້ອຍ ກະ
I don't know.
ຊິຕາມໃຈ ຂໍແຕ່ໄດ້ເຈົ້າມາເປັນພັນ
Still can't tell.
ລະ ຍາ
He already threw it. Maybe flower or something. อย่างวะ
That was his slipper. That was his slipper.
ชงติง
That was his slipper. He gave us something
โอเค
with his slipper.
ຖ້າເຈົ້າໄດ້ຂ້ອຍนะคะ If you have me,
Hmm.
like if you have me, like for example, if you have me in your life, if you have me like for your husband or thing like that for your future, you're gonna be a very lucky woman in the world because like <laughs> I'm not gonna let you like do like hard work, thing like that. I'm gonna clean up the house, I'm gonna wash the dish, I'm gonna cook for you, thing like that.
Okay. Okay.
If you have me, you're gonna be a lucky woman, <laughs> something like that.
Good luck to the woman. <laughs>
<laughs> นั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ถ้าเจ้าได้ข้อยนะคะ
I wonder how long that will last, him cleaning the house and she just sleeping. <laughs> Not long.
You could still do you.
I know, I know. <laughs> Anyway.
นั่นแหละ นั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องถ้าเจ้าได้ข่อยเนาะค่ะเนาะคือว่าถ้าเจ้าได้ข่อยเนาะค่ะข่อยสิบ่ให้เจ้าลำบากลำบนเนาะค่ะเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำเป่าไฟดังไฟเป่าไฟข่อยสิเฮ็ดเองเบิดเนาะค่ะเนาะก็คือฮักเจ้าแฮงฮักเจ้าหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะน้องหินของเฮาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ดังไปแล้วนะคะตอนนี้เนาะก็ฝากพี่น้องช่วยติดตามเพิ่นเนิ่มนะคะเนาะน้องสำหรับบทเพลงของน้องหินนะจ๊ะถ้าเจ้าได้ข่อยนะคะ หรือว่าหลายๆผลงานเพลงของน้องเพิ่นที่ออกมาในช่องของเพิ่นนำคือกันเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าแล้วก็เพลงนี้เพิ่นก็ produce by TA J น้องตาของเฮาเนาะจ๊ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ด beat เฮ็ดหยังให้เนาะค่ะก็สำหรับตัวมาดามดำเองก็มักเพลงนี้มาดามดำเองว่ามันแบบน่ารักดีเนาะค่ะเนาะคือแบบว่าจังใดล่ะก็สิออกแนวตลก ทนหน่อยนึงทะเล่นหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะคันบ่ได้ซีเรียสอีหยังคันฟังแบบเพลินๆก็ม่วนดีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ How do you think about this song?
I'll be honest with you, I really like the music because that's the sort of thing I like. I like that classical
ก็ TAJ style ไง
ding, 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 ding. Yeah, I like that. The singer himself, I think he's still quite young, and I think his vocals will, he needs a bit more practice, but it was nice. It was a nice song, and with a bit more practice, he'll be able to bring his vocals out properly.
มาเรื่อง เสียงเรื่อง หยัง สำหรับดนตรีดนหยังหรือว่าอิหยังเพิ่นก็บ่ได้เข้าใจแบบว่ามันแปลว่าอิหยังแท้ๆเนาะ ค่ะเนาะ
But it was a good song.
แต่ว่าสำหรับเท่าที่เพิ่นได้ฟังเป็นดนตรีดนหยังเพิ่นก็มักดนตรีแนวนี้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเสียงน้องเพิ่นก็ยังน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นแบบถ้าเพิ่นใหญ่ไปหน้าหรือว่าถ้าเพิ่นแบบฝึกฝนตลอดเพิ่นก็สิดีขึ้นอีหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะมันก็มักพ่อใหญ่อ้วนโอ้พ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่
Yeah, one, one.
แอสคาราบาวก็มักเพลงนี้
Thanks, honey.
พ่อใหญ่แอสคาราบาวก็มักเพลงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าถ้ามักจังได๋ถ้ามักหรือบ่มักจังได๋ก็ซอยมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel นำเด้อค่ะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเด้อนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
ติ้งติ้งติ้งให้ช่องมาดามดำ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะสบายดีีพี่อ้วน
สวัสดีครับสบายด Thanks a million.